จ้า สวัสดีค่ะ หน่อยจร้าพานัวมาแล้วค่ะ มื้อนี้เมนูตำกุ้งสดจ้า เอากุ้งมาล้างก่อน ได้กุ้งแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดก่อนจ้า จากนั้นเราก็มาเอาส่วนที่เรากินบ่ได้เนาะ เอาออก บ่ว่าจะเป็นหัว เป็นกาบ ตัดออกไปเลย แล้วก็ขวัดขี้เขาออกจ้า อันนี้คือกาบกุ้ง เราก็ปอกออก ลอกออกไปเลย เพราะว่ามันกินบ่ได้ <laughs> กุ้งนี่ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อจ้า โลละ 300 กว่าบาท อันนี้ก็คือเส้นนี่คือเส้นดำๆ นี่คือเส้นขี้เขาเด้นี่ กินบ่ได้ เอาถิ่ม ดึงออกไปเลย กุ้งสดๆ จ้า ไปถืกมื้อพอดี เห็นขาวๆ นี่คือเป็นแป้งมันเด้อจ้านี่ แป้งมัน ล้างประมาณสองน้ำที่ใส่แป้งมันจ้า ฉันก็ล้างอยู่ประมาณสองน้ำ แล้วก็มาล้างน้ำเปล่า น้ำโซดาอีกประมาณสามสี่น้ำ เราก็ล้างจนกว่าพร้อมทานน่ะ ล้างจนกว่าใช้ได้ เพราะว่าเรากินตำสดเนาะ เราก็ต้องทำความสะอาดดีๆ ก่อน พุ้นกุ้งฉันน่ะ ตัวใหญ่แบบงามแฮง ที่ใส่แป้งมันเพราะว่าแป้งมันนี่ คือเขาจะเฮ็ดให้กุ้งเราเด้งเนาะ เขาจะเฮ็ดให้กุ้งสดกุ้งเด้ง มะละกอเช่นเดิม สับเอง ตำเอง กินเอง แซ่บจ้า <laughs> มื้อนี้บ่หน่วยใหญ่ปานใด <laughs> หน่วยน้อย ขูดบางๆ ซอยบางๆ บ่ต้องซอยตอนใหญ่ คือเก่า ตำบักพริก <laughs> บักพริกดิบกับบักพริกแห้งตำผสมกันจ้ะ จั่งบ่เผ็ดแฮงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตำบ่เผ็ดปานใดจ้า คือเก่า ใส่เขือเทศ ชูรส ปลาแดก ปลาแดกฉันก็ต้องใส่สองยี่ห้อเด้อจ้า ถ้าฉันตำส้ม มันจั่งกลมกล่อม มันจั่งแบบว่า <laughs> จั่งเข้มข้นเนาะ <laughs> สีสันปลาแดกเข้มข้นขนาด <laughs> บักนาวก็ใส่ประมาณหน่วยหนึ่งละไป <laughs> อุ้ย ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง <laughs> ยั่วจ้า ยั่ว <laughs> ใส่บักเขือพวงนำ อันนี้คือใบเลื่อยจ้า ผักหอมใบเลื่อย ยั่ว ป๊าด น้ำปลาแดกข้อย มื้อนี้ตำบ่เผ็ดจ้า ตำแบบแซ่บๆ ก็ใส่บักหุ่ง เส้นบักหุ่ง ใส่กุ้งลงไป ป๊าด <laughs> ตำกุ้งสด ป๊าด ใส่ได้เลยน้ำปลาแดก พุ้นนะ กุ้งนี่คือแบบเด้งมากจ้า หวาน พี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยจร้าพานัวเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า จะได้พ้อกันคลิปต่อไปจ้า มาจ้า กินนำกันแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คน ตำกุ้งสด เอ้ย
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้หน่อยจร้าพามากินตำกุ้งสดจ้า ตำกุ้งสด ผักกับแกล้มก็สิมีมะเขือพวง แล้วก็ใบเลื่อย แล้วก็ถั่วพูจ้า สามอย่าง มาจ้า แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้คือสิบ่ตำเผ็ดจ้า ตำกุ้งสด แซ่บ หวาน น้ำหุง ก็สิซดน้ำ ตำใส่บักหุ่ง มาเด้อพี่น้อง กินนำกันสู่ผู้สู่คน กินอย่างเดียว <laughs> กุ้งนี่ล้างดีว่าซั่นนี่เด้ ล้างประมาณสามสี่น้ำจ้ะกุ้ง ใส่แป้งมันจ้ะ เอาแป้งมันล้างประมาณสองรอบ ให้เขาเนื้อเด้ง หาตอนบักหุ่งบ่เห็น ใบเลื่อย จริงๆแล้วน้ำปลาแดกหลายอยู่ เอาใส่ถาดแล้วมันหล่นมาทางพี้ <laughs> หล่นใส่ถาดใหญ่ หวาน มื้อนี้ผักกับแกล้มบ่หลาย ถั่วกรอบๆ ถั่วพู ตำเอาเองนี่ถืกใจคักขนาด ตัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะ โลนี่ตัวใหญ่แฮง เนื้อหวานแฮง กุ้งตัวใหญ่แฮง กุ้งตัวใหญ่แฮง มื้อนี้ตำบ่เผ็ดปานใด พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าเนาะ มีสายเข้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะจ้าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้กับหน่อยจร้าพานัวด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีสายเข้า